เปลี่ยนโหมดมาเลยเรื่องราวของการเลือกตั้งกันบ้างค่ะพี่อิงออมค่ะมาเลยของจังหวัดภูเก็ตก่อนนะคะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะเขามีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะเชิงสมานฉันท์ให้กับผู้ที่ว่าสมัครลงเลือกตั้งซ่อในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตทั้ง13พรรคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการหาเสียงช่วงสงกรานต์นี่นะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงแรมดาราภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งซ่อแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบวิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งให้กับผู้รับสมัครเลือกตั้งนะคะโดยผู้สนับสนุนผู้ที่เกี่ยวข้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่สนใจนะคะและก็เพื่อระงับหรือว่าลดเรื่องของข้อร้องเรียนและก็ร้องคัดค้านการเลือกตั้งรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถที่จะปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายได้อย่างถูกต้องซึ่งงานนี้ค่ะก็มีฐานอนุภาพรถควันยอดระบำฐานเดิมของเราเนี่ยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ
โดยนางสาวอรพินอาชีวสุขค่ะผู้อำนวยการกกต.ประจำสำนักงานภูเก็ตเนี่ยก็บอกว่าได้มีการเน้นย้ำให้ผู้สมัครแล้วก็ผู้สนับสนุนค่ะมีความเข้าใจในเรื่องของการลงพื้นที่ในการหาเสียงโดยเฉพาะในช่วงนี้แหละค่ะที่ว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวอาจจะมีกิจกรรมที่มีการจัดงานหรือว่ารวมกลุ่มกันเพื่อให้ผู้สมัครได้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมายการเลือกตั้งไม่ให้เกิดการร้องเรียนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวฟังเสียงผอ.กกต.ประจำภูเก็ตกันเลยค่ะ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมาหลาย ๆ ครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติ หรือระดับท้องถิ่นนะคะเราก็ ยังมีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านกันอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ ผู้สมัครเองหรือว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ยังไม่เข้าใจข้อกฎหมายระเบียบสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็เลยเป็นการ ซักซ้อมนะคะเราก็ถือว่าผู้สมัครก็คงรู้ระเบียบกฎหมายอยู่บ้างแล้วนะคะเด่นหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะคะเนื่องจากว่าการหาเสียงในช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อะไรด้วยนะคะก็คงจะมีเรื่องของการ มีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัวหรือว่ามีการเชิญไปงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการบอกให้ผู้สมัครแนวทางในการปฏิบัติตัวที่ผู้สมัครสามารถที่จะไปร่วมงานเลี้ยงทำยังไงได้มั่งหรือว่าห้ามทำยังไงหรือควรหลีกเลี่ยงประเด็นใด
ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ว่ารับสมัครเป็นสสนะคะโดยทางจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเขามี3อำเภอพี่ยิ่งออมกับแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น3เขตนะคะมีจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งสสทั้งสิ้นเนี่ย32คนสังกัด13พรรคการเมืองค่ะเขต1ค่ะมี11คนนะคะเขต2มี10คนและก็เขต3มี11คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะห้าเสี่ยงในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์อาจจะเพลินๆไปสักนิดก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ